ถ้านักศึกษาอยากจะเขียนบททบทวนวรรณกรรมให้ไปไกลเกินกว่าการสรุปงานมาแปะรวมกันเป็นขนมชั้น หรือว่าอยากจะเขียนงานยังไงให้ดูไม่ใช่ป.ตรี เขียนให้คนอ่านอ่านจบแล้วได้ประโยชน์จากการทบทวนของเราด้วย คลิปนี้มีทางออกให้ค่ะ ดูให้จบแล้วไปวางแผน วางโครงทำให้สำเร็จได้เลยนะคะ แต่ถ้าดูแล้วอยากเข้าใจเพิ่มเติมอาจารย์แนะนำคลิปนี้นะคะ อาจจะยาวนิดหน่อยแต่ว่าอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยค่ะ อาจารย์สรุปจากที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมักจะท้วงติงในการเขียนทบทวนวรรณกรรมที่ไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็อาจารย์สรุปมาเป็นโมเดลง่ายๆนะคะ ให้เราจำง่ายๆโดยประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญ 5 ประเด็น ที่เรียกว่า CRCIC หรือว่าคลิกๆนะคะ เริ่มจากองค์ประกอบที่ 1 เนื้อหาจะต้องครบถ้วนครอบคลุมนะคะ หรือว่า comprehensive นะคะ หมายถึงเนื้อหาจะต้องครอบคลุมสาระสำคัญที่จำเป็นครบถ้วนเพียงพอนะคะ ได้แก่ keywords ที่สำคัญนะคะ key concept ที่สำคัญ key contents ที่สำคัญ แล้วก็ key variables ที่สำคัญ พวกนี้เราจะต้องทำการทบทวนไว้ให้ครบถ้วนนะคะ หรือเราอาจจะตั้งคำถามกับตัวเองค่ะว่า ถ้าจะทำวิจัยเรื่องนี้ต้องรู้เนื้อหาอะไรบ้าง ถ้าไม่รู้เนื้อหานี้จะได้หรือไม่ได้นะคะ เนื้อหาเท่านี้ครอบคลุมหรือยัง หรือว่าตอนนี้เนื้อหามากไปหรือยัง ตัวแปรต่างๆมาจากการรีวิวหรือยังนะคะ รีวิวมาครบไหม แบบนี้เป็นต้นนะคะ องค์ประกอบที่2นะคะ ตัว R relevant หมายถึงเนื้อหาที่ทบทวนจะต้องเกี่ยวเนื่องกับเรื่องที่เราจะวิจัย อย่าใส่เนื้อหาที่ไม่เกี่ยวข้องลงไปนะคะ ซึ่งเราก็จะดูได้จากว่าเนื้อหานั้นเนี่ยเป็นหัวใจหลักเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่ๆตัดออกไม่ได้ อันนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องใส่ไว้นะคะ หรือเป็นงานที่มีหลายอย่างเหมือนกับงานของเราเลยนะคะ เช่น มีบริบทคล้ายกับงานของเรา มีคำถามวิจัยเหมือนกับของเรา มีวิธีวิจัย ข้อมูล หรือว่าผลการวิจัยที่คล้ายคลึงกับเรา หรือมีวิธีที่คล้ายกับเรา แต่ผลการวิจัยต่างออกไปนะคะ เหตุใดจึงต่างออกไปนะคะ อันนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องนำเข้ามารวมเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้สามารถที่จะ discuss ความเหมือนความแตกต่างเหล่านั้น และทำให้เราเข้าใจตัว literature ที่มีอยู่แล้วได้ดียิ่งขึ้นนะคะ หรือถ้าหากว่าอยากรู้ว่าจะพิจารณาตัดสินใจเลือกเนื้อหายังไง ให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นก็ให้ไปดูที่คลิปนี้นะคะ องค์ประกอบที่ 3 นะคะ อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยเช่นกันนะคะ การทบทวนวรรณกรรมจะต้องแสดงให้เห็นถึงการวิเคราะห์ วิพากษ์ เปรียบเทียบ ประมวล ขบคิด สังเคราะห์นะคะ ซึ่งก็คือตัว C ที่แทนว่า critical นั่นเองนะคะ โดยเราอาจจะวิเคราะห์ดูค่ะว่ามีอะไรที่เหมือนกัน เราก็จัดกลุ่มมันไว้นะคะกลุ่มมันไว้ หรือเราอาจจะ categorize มันนะคะ จัดประเภทของมัน หรือเปรียบเทียบว่ามีอะไรที่ต่างกันนะคะ รวมถึงเราควรจะประเมินด้วยว่างานดังกล่าวนั้นมีความถูกต้อง มีความน่าเชื่อถือ หรือว่าเหมาะสมตามหลักวิชาการหรือไม่ เราสามารถที่จะวิพากษ์งานเหล่านั้นได้นะคะ แล้วก็วิเคราะห์งานเหล่านั้นโดยละเอียด พร้อมกับนำสิ่งที่เราได้ทั้งหมดนี้นะคะมาประมวลสังเคราะห์ เขียนขึ้นมาเป็นข้อสรุปเกี่ยวกับเนื้อหานั้นนะคะ องค์ประกอบที่ 4 ค่ะ บททบทวนวรรณกรรมต้องชี้ให้เห็นถึงช่องว่างองค์ความรู้ที่ยังขาดอยู่ ซึ่งนำไปสู่การออกแบบงานวิจัยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่ 4 ของเราก็คือ I identify gaps นั่นเองนะคะ ในส่วนนี้ก็คือเราควรจะเขียนให้เห็นถึงการทบทวนจากเอกสาร แล้วก็การสกัดช่องว่างงานวิจัยออกมาจากเอกสารที่เรารีวิว โดยเราจะต้องเขียนให้ชัดเลยนะคะว่าช่องว่างเนี่ยคืออะไร โดยมีข้อสนับสนุนจากการอ้างอิงจากวรรณกรรม แล้วก็พยายามเขียนโยงไปสู่ปัญหาในงานวิจัยที่เราจะทำค่ะว่าจากช่องว่างดังกล่าวนี้เนี่ยมันนำไปสู่การออกแบบงานวิจัยของเราอย่างไรนะคะ และ C ตัวสุดท้ายค่ะ current หมายถึงว่าบทความหรือวรรณกรรมที่เรานำมาทบทวนจะต้องมีความเป็นปัจจุบัน ทันสมัยแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะ ทั้งนี้เราก็ควรเลือกบทความที่ตีพิมพ์ 3-5 ปีที่ผ่านมานะคะ เพื่อให้ทันกับยุคสมัยแล้วก็กำหนดเทรนด์ได้ ขณะเดียวกันเราควรเลือกบทความที่น่าเชื่อถือ คือเป็นบทความที่อยู่ในวารสารที่ได้รับการ index ใน database ที่สำคัญสำคัญ แล้วก็เป็นบทความที่มีการ peer review ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแนวคิดทฤษฎีที่ตั้งไว้นานแล้ว แล้วยังไม่มีใครล้มล้าง อันนี้ก็สามารถที่จะอ้างเอกสารเก่าได้อยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะคะ โมเดลของเราคลิกคลิก CRCIC นั้นจำง่ายๆค่ะ ก็คือจะต้องครอบคลุมครบถ้วน ล้วนเกี่ยวข้อง ต้องสังเคราะห์ ชี้เบาะแส และทันสมัยนะคะ ยังไงก็กด subscribe ไว้นะคะ แล้วจะได้กลับมาพบกับ Tips and Tricks ที่จะช่วยให้งานวิจัยของเราไหลลื่นกันอีกในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้สนุกกับการวิจัยค่ะ